ในวันนี้นะคะว่า we will survive ค่ะ
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ แน่นอนอย่างที่ท่านรองต้นได้บอกไป We will survive ค่ะ เราจะต้องรอดไปด้วยกันและก้าวต่อไป คุณไม่ต้องกังวลค่ะ สสปนของเราพร้อมจะ support ในกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมไมซ์เป็นอย่างดีค่ะ ในช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงแรกที่ท่านได้ให้เกียรติมาพูดคุยแล้วก็ทักทายคุณผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้อยากจะให้ท่านรองช่วยกล่าวเปิดงานของเราในวันนี้อย่างเป็นทางการสักเล็กน้อยได้ไหมคะ เหมือนเราอยู่ในงานอีเวนต์จริงๆเรียนเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะเอ่ออย่าหนีไปไหนนะคะ เพราะว่าวิทยากรที่เราเชิญมาในครั้งนี้นะคะ มีฝั่งที่เป็นทั้งฝั่งเราเรียกว่า demand side กับ supply side แล้วก็วันนี้มีประสบการณ์เยอะมากๆทุกท่านนะคะ ท่านจะมาให้ข้อมูลเรื่องของ New Norm อย่างไรนะคะ หรือประสบการณ์ที่เราควรจะฟังในการที่จะเตรียมพร้อมหลังโควิดยังไง ห้ามพลาดเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ถ้าเป็นในสถานการณ์ปกติดิฉันต้องขอเสียงปรบมือให้ท่าน แต่ว่าในช่วงนี้ขออนุญาตกดไลค์ให้ท่านด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการสายงานพัฒนา และนวัตกรรมสสปนคุณสุภวรรณตีรรัตน์ค่ะ กราบขอบพระคุณท่านค่ะ